ช่วงคอลัมนิสต์ของรายการเจาะใจนะครับวันนี้เป็นเอ๋นิ้วกลมครับกับคุณเต้ยุทธนาบุญอ้อมสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะมา
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม ครับ
มีอะไรมาฝากกัน
ก่อนที่จะเข้าเรื่องครับ อยากถามพี่ดูแล้วก็พี่เต้ว่าเคยมีความรู้สึกอะไรทำนองนี้บ้างไหมครับ
ครับ
ความรู้สึกว่า เอ้ยทำไมเรามันยังไม่ค่อยเก่งเลยอะทำอะไรก็ยังไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยครับ มีบ้างไหมฮะ
ผมมีนะความจริงมีตลอดเวลาแต่ว่าไม่ได้มีในแบบที่ เอ่อรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง
อืม
อ่าแต่แต่มีในในมุมที่ว่าเรา เวลาเริ่มงานใหม่ทุกครั้งอะเหมือนเหมือนเริ่มจากศูนย์อะ
อืมอันนี้ดูเป็นแบบความรู้สึกที่เป็นแรงขับให้แบบอยากจะ
บทเรียน อาจจะทำนองนั้นมั้งหรือหรือเป็นเพราะผมเป็นคนขี้ลืมหรืออะไรก็ตามทีแต่ว่าแต่ว่าคือมีแต่ว่าไม่ได้รู้สึกไม่ดีกับตัวเอง
ทำให้ดี ครับ
ผมคิดว่าทุกคนมีนะ
อืมอืมพี่ดูก็เป็นเหรอครับ
นี่ผมคิดเองว่าทุกคนเป็นผมก็เป็นตั้งแต่เด็ก
อืม
อืม
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าผมเป็นมนุษย์กลางๆอ่ะ
อืม
อืม
สมมติเขาเรียนกันได้ที่หนึ่งที่สองเราไม่ได้แต่ที่
อืม
ฮะ
โหลเราก็ไม่ได้นะเราอยู่ตรงกลาง
อืม
อืมอืม
พอทำงานก็ไม่ใช่พนักงานดีเด่นเป็นพิธีกรก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้เป็นพิธีกรที่เก่ง
ผมก็ประมาณนั้น อืม
คือเรื่องนี้ถูกพูดถึงเยอะครับในโลกทุกวันนี้โดยเฉพาะในวัยวัยรุ่นจนถึงหนุ่มสาวเนี่ย
อืม เหรอ
ใช่แล้วก็พวกในฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียกว่า imposter syndrome ก็คือ
อืม
อ่ะ
ความรู้สึกว่าฉันเนี่ยยังไม่ดีพอบางคนก็จะวิเคราะห์ว่าสิ่งที่ทำให้เป็นกันเยอะในในช่วงหลังเนี่ยเพราะว่า
อืม
สื่อมันเปลี่ยนโซเชียลมีเดียมันทำให้เราเปรียบเทียบคนอื่นเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืมอืมเดี๋ยวนะมันต่างกันไหมระหว่างคนที่คิดว่าพอมีพอมีบ้างแต่
อืมอืม
อืมอืม
ไม่ได้เป็นทุกข์นะไม่ได้ถึงขนาดว่าเป็นทุกข์
ครับ
หรืออันนี้มันก็คือเป็นทุกข์เลย
อันนี้ถือว่าเป็นทุกข์นะฮะบางครั้งเนี่ยพอเป็นแล้วเนี่ยมันจะมีความรู้สึกดิ่งลงไป
อืม
แล้วก็ไม่เข้าใจว่าตอนนี้ฉันเป็นอะไรอยู่แต่รู้สึกไม่ดีกับตัวเองอะรู้สึกไม่ดีกับการงานรู้สึกไม่ดีกับชีวิตเลยบางครั้ง
อ๋อ อืม
แล้วก็ไม่รู้สาเหตุและไม่รู้จะออกมาอย่างไง
มันเกี่ยวไหมว่าสภาพแวดล้อมจะพาไปสู่อาการนี้ได้ด้วยเช่นช่วงโควิดหลายๆธุรกิจพังพินาศถูกไหมหลายๆหลายๆนั่นที่หลายๆการงาน
ครับ
ตกระกำลำบาก
เป็นไปได้ครับใน
อาจจะเกิดสิ่งนี้
ในช่วงวิกฤต
อืม
ในใจ
ของชีวิตหรือความเปลี่ยนแปลงใหญ่อาจจะเป็น
อ่า
อืม
จุดที่แบบจุดเริ่มต้นที่ไปเขี่ยเอาบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราดิ่งลงไปช่วงนี้เราแย่ลง
อืม หรือแม้กระทั่งเรื่องสื่อเมื่อกี้ที่เอ๋พูดว่าแบบสื่อมันเปลี่ยนไปอะเช่นโฆษณาอย่างเงี้ยที่จะบอกว่า
อ่า
อืมครับ
คุณยังขาวไม่พอคุณยังไม่เก่งพอคุณยังต้องตัดสินใจวันนี้คุณต้องใช้ชีวิตให้สุด
อา ใช่ใช่ ใช่ใช่
คุณยังสุดไม่พอ
ใช่ครับใช่
อืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่อันนี้ก็มีส่วนครับ
อืม
แล้วก็ความสำเร็จของคนเนี่ยเราเห็นมันเยอะขึ้นสมัยผมเด็กๆเนี่ยกว่าผมจะเห็นความสำเร็จผมต้องอ่านแมกกาซีน
อืมอืม อ่าจริง
เดี๋ยวนี้มันทุกวินาทีอะครับโอ้โหคนนี้เขาทำธุรกิจอันนู้นคนนี้ทำอันนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็ลองไปอ่านแล้วก็ไปรวบรวมมาครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้มันมี
มันมา โพสต์ตลอดเวลาอืม อืม ครับ
how to อะไรบ้างที่จะทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วก็
อืม
เออดี
พาตัวเองออกไปจากจุดนี้ได้บ้าง
เออ
นะครับ
อืมอืม
ดี
ก็มีมาฝากเจ็ดข้อครับ
ครับ
ครับเริ่มจากข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งสำคัญเลยคือว่าให้สังเกตเห็นตัวเองก่อน
อืม
อืม
ว่าเรากำลังมีอาการเนี้ยคุณจะต้องยอมรับตัวเองก่อนว่าให้ช่วงนี้เราไม่ค่อยโอเคว่ะ
อืมอืม
อืม
แล้วค่อยสำรวจลงไปในใจตัวเองครับว่าเอ๊ะมันเป็นอะไร
อืม
อืม
ก็ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นอาการเนี้ย ก็คือจะเห็นละว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง แล้วก็ลงลึกลงไปอีกว่าไม่ดีรู้สึกไม่ดีเรื่องอะไร
อืม
เช่นรู้สึกไม่ดีเรื่องงานหรือเปล่ารู้สึกไม่ดีเรื่องความสัมพันธ์หรือเปล่า
อืม อืม
เออ
อืม
หรือว่ารู้สึกไม่ดีว่าเออช่วงนี้ไม่ได้ทำอะไรตามที่ตัวเองต้องการอยากจะทำจริงๆพอรู้แล้วปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นจุดเริ่มต้นแล้วว่าโอเคฉันจะเปลี่ยนแปลงแล้วนะ
อ่
อืม
หลังจากนั้นข้อสองครับอันนี้เป็นรูปธรรมเลยคือลอง
า
list ออกมาดูอาจจะพับกระดาษก็ได้ครับแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยลอง list ว่าแล้วฉันทำอะไรได้ดีบ้างอ่ะ
ครับ
ที่ฉันโอเคกับตัวเองอ่ะ
อืม
อีกด้านหนึ่งก็แล้วอะไรล่ะที่ยังรู้สึกว่ายังทำได้ไม่ดี
อืม
นะฮะซึ่งไอ้กระดาษแผ่นนี้มีคุณค่ามากสำหรับคนที่อยู่ในสภาวะนี้
อืม
เพราะว่าไอ้ด้านที่เป็นข้อดีเนี่ย
อืม
มันจะเป็นพลัง
อืม
คือคุณไม่เป็นแต่การทำสิ่งนี้ก็เป็นประโยชน์กับคุณ
อ่าจริง
อ่าใช่
ไม่จำเป็นว่าคุณต้องแบบ suffer อยู่แย่อยู่เป็นคนธรรมดานี่แหละก็ลองทำก็เกิดประโยชน์นะ
อืม
ใช่ครับเพราะบางครั้งอ่ะเราอยากจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าตลอด
เออ
อ่า
เวลาไงฮะจนกระทั่งลืมไปว่าเฮ้ยที่เป็นอยู่ก็เก่ง
อ่า
บางอันมันก็ดีนะ
มากแล้วนะ
อืม
เออ
หรือบางครั้งในสายตาคนอื่นน่ะเฮ้ยเขาอยากเป็นเรานะแต่เราอ่ะไม่อยากเป็นตัวเองเราอยาก
อืม อืม อืม
อืม
เป็นอีกคนนึง
หรือบางคนอาจจะ
เออ
list ออกมาแล้วมีแต่ข้างซ้ายครับคือมีแต่ข้อดี
อันนั้นต้องระวัง
หา
อัน
เหมือนกัน
ข้อเสียไม่เจอ
นั้นเป็น อันนั้นเป็น อีกอีกโลกหนึ่งที่อยู่คนละด้าน
ครับ แล้วก็พอมาถึงข้อสามครับก็คือว่าให้รางวัล
อืม
อืม
กับความสำเร็จเล็กืๆน้อยๆของตัวเองบ้าง
อ ม
อืม
คือเราเนี่ยพออยู่ในท่ามกลางสื่อที่พูดถึงความสำเร็จขนาดใหญ่ใช่ไหมครับคุณต้องเก็บเงินล้านได้ต้องมีธุรกิจที่สำเร็จอะไรเงี้ยเราจะตั้งเป้าว่าถ้าฉันไปถึงวันนั้นฉันจะมีความสุข
อ๋อ
อืม
แต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าเฮ้ยจริงๆคุณทำเสร็จจ็อบเล็กๆอ่ะ คุณก็ไปฉลองกับเพื่อนได้นะ
วิ่งได้สามกิโล
เออใช่ครับ
อืม
อืม
ใช่คุณไม่ต้องไปจบมาราธอนก็ได้
ก็เอาแล้ว
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
อ่านหนังสือจบสักเล่มนึงเฮ้ย
วิ่งได้สามกิ
ชมตัวเองบ้างเอออะไร
เออ
อ่าใช่
อย่างเงี้ย ฮะ
เออเดี๋ยวจบรายการนี้เราไปฉลองด้วยกันซื้อ Play ห้าดีกว่า
<laughs> ให้รางวัลตัวเอง
พูด
ใช่ครับ
อันนี้
ดังๆพูดดังๆให้ภรรยาได้ยิน
ใช่ครับ
อันนี้ออกทรงหาเรื่องซื้อแล้ว ครับโอเค
ข้อสี่ครับก็คือเอ่อเขาบอกว่าถ้าเกิดวันวันไหนที่เรารู้สึกว่าไม่ค่อยมีแรงอ่ะ
ครับ
ลองจินตนาการถึงเส้นชัยครับ เช่นเอ้ยถ้าเราเสร็จจ็อบ
อืม
อืม
เนี้ยเราพาครอบครัวไปเที่ยวดีกว่า
อืม
เออถ้าเราเสร็จจ็อบเนี้ยเราชวนแฟนไปดูหนังดีกว่านะครับคือไม่งั้นมันจะไม่มีแรงจูงใจเลย
อืม
อืม
แล้วมันจะรู้สึกว่าแต่ละครั้งเนี่ยมันจบไปแล้วมันก็เริ่มเข้าสู่ไอ้ภาระใหม่อีกละ
อืม
วนอยู่แบบเดิมมันจะเริ่มเห็นชีวิตวน
วิธีการนี้เป็นวิธีการปาโลมา
ยังไงครับ
คือยังไงครับพี่
ตีลังกาได้ได้ปลา
อ๋อ
อ่าอ่า
ตีลังกาได้ได้ปลาเราก็เราเราก็ชมตัวเองให้รางวัล
โอเคโอเค
ทำอันนี้เสร็จได้รางวัล
ใช่ใช่ใช่ เออมัน
โอเค
จะเป็นคำชมก็ได้มันมันจะอยากตีลังกาแล้วมันจะตีลังกาเก่งกว่าเดิมเรื่อยๆเก่งกว่าเดิมอีก
ถึงจะอยากตีลังกาใหม่
ทำไมพี่ตู่นึกแล้วน่ารักผมเมื่อกี้ผมยังนึกถึงหมาอยู่เลยครับ
<laughs> หมาก็น่ารัก
หมาก็ได้
เออก็น่ารัก
หมาก็น่ารักหมาก็น่ารัก
อะเนี่ย อย่าให้มือแล้วจะได้ขนมอ่าโอ
อ่าแล้ว
เออ
เคครับ
มันก็จะให้มือเป็น
อ่า
ใช่
อ่า
อีกอันหนึ่งฮะข้อห้าครับ
ครับ
อันนี้ผมคิดว่าเราลืมไปเวลาเรายิ่งโตเรายิ่งลืมครับคือให้ทำงานอดิเรกที่เรามีความสุขบ้าง
อืม
เช่นเล่นเพลย์ห้า
ใช่ใช่ใช่
กลัวภรรยาไม่ได้ยิน
<laughs>
โทษทีครับ
<laughs> ดีดีเป็นวิธีการที่ดีผมชอบ
ดีครับดีผม
ครับ
เออ
เช่นอย่างเพื่อนผมเนี่ยบางคนทำงานก็เครียดมากเงี้ยฮะหรือบางครั้งมันก็มีปัญหากับงานมากแต่ว่าตกตกดึกเงี้ยมันจะไปทำอาหาร
ครับ
อ๋อแล้วมันก็มีความสุข
เออทุกวันเลยเออแล้วมันก็มีความสุขกับการทำอาหาร
เออๆ
ลองทำอะไรที่มันไม่ได้เป็นเป็นตังค์ไม่ได้เป็นประโยชน์แต่มันเป็นความสุข
ใช่ใช่
อืม
อ่า
ซึ่งเรามักจะทำได้ดีด้วยครับ
อ่
อา
แล้วมันไม่ต้องไปเปรียบเทียบเช่นเราเล่นกีตาร์เฮ้ยเราเล่นเก่งนะแต่
า
อืม
ว่าเราก็ไม่ต้องไปออกอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าเราก็มีความสุข
อืม
อา
ใช่ครับสิ่งเนี้ยต้องมีพื้นที่ให้
อ่า
ครับ
มันบ้าง
อืม
เราจะได้บอกตัวเองได้ว่าเฮ้ยมันมีบางพื้นที่นะที่เราทำมันได้ดีครับ
โอเค
อืม
แล้วก็ข้อหกครับก็คือว่าอันนี้ชัดเจนเลยฮะ
ดี
วางโทรศัพท์บ้าง คือออกห่างจากโซเชียลมีเดียไปเลย
อืม โอ้โฮอันนี้
อันนี้ต้องขีดเส้นใต้เลยข้อนี้
ใช่ ใช่
เพราะว่ามันจะได้มีเวลาที่มีความสุขโดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครอ่ะ
อืม
เออเพราะว่าเราเสพติดนะครับว่าเออจะมีความสุขทั้งทีต้องมีคนมากดไลค์
อืมๆจริง อื
ต้องนับยอดต้องนับคอมเมนต์อะไร
มๆ
อืม
เงี้ยนะครับ
อืม ๆ
อืม
แล้วก็ข้อสุดท้ายครับพาตัวเองไปอยู่กับคนที่เขาปรารถนาดีกับเรา
อืมอืม
กัลยาณมิตร
ๆ
ใช่ครับกัลยาณมิตรเนี่ยทำสองหน้าที่หน้าที่ที่หนึ่งก็คือรับฟัง
อืม
เวลาที่เรารู้สึกไม่ดีกับตัวเองซึ่งเขาก็ไม่ได้หลอกเราเขาก็บอกว่าเออจริงว่ะบางเรื่องแกก็ยังไม่ดีจริงๆ
ครับ อืม อืม
แต่มิตรที่ดีก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งด้วยว่าแต่ฉันเห็นข้อดีของเธอนะ
อืม
จริงๆเธอทำอันนี้ได้ดีนะ
อืม
อืม
เธออาจจะลืมไปหรือเปล่าผมว่าเวลาที่เราอยู่ในโซเชียลมีเดียเราเป็นผู้ถูกกระทำอะถูกอะไรแบบโอ้โหข้อความไหลมาตลอดเวลาแ
อืมอืม
อืม
ต่เนี้ยมันคือการกลับไปกลับมามันเกิดบทสนทนาขึ้น
อืม โอ้ยข้อสุดท้ายนี่มันเตือนไปยังคนที่เป็นกัลยาณมิตรด้วยนะ
อื
เพราะบางทีเพื่อนนี่แหละด้วยความที่มั่นใจว่าสนิทกันเนี่ยบางคำพูดที่พูดออกไปเนี่ยมัน
ม
มันอาจจะ
มันทำร้ายความรู้สึกโดยไม่รู้ตัว
อ่ามันอาจจะทำให้เขาเสียใจ
จริงครับ
อ้วนขึ้นแบบว่าเนี่ยแค่คำนี้ก็จะแบบคือด้วยความ
ใช่ใช่
<laughs>
ก็ซี้กันนี่พูดไปมันคงไม่โกรธหรอก
เฮ้ยอันนี้อันนี้จริงเลยครับพี่เต้ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วความรู้สึกที่เรารู้สึกไม่ดีกับตัวเองอ่ะ
ใช่ไหมฮะ ฮะ
คำพูดคนอื่นเนี่ยแหละสำคัญ
อืมอืม
จากผู้คนที่ผมเคยเห็นและรวมทั้งตัวเองด้วยนะครับผมเชื่อว่า มนุษย์เยียวยาด้วยมนุษย์
อืมอืม
ได้บางส่วนมากเวลาคุณดิ่งเนี่ยมักจะอยู่คนเดียวหรืออยู่กับโซ
อ่า
ใช่
เชียลหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเวลาคุณอยู่กับเพื่อนคุณก็จะมีหมายถึงเพื่อนที่ดีนะ
ใช่
ครับ
คุณจะไม่รู้สึกแย่มากอ่ะ
อืม
อืม
คนที่แย่มากมักจะเวลาเดี่ยวๆเนี่ย
ครับ
มันจะน่าจะน่าน่าเป็นห่วงมากกว่า
อืม ครับสำหรับผมเลยเนี่ยคือหลังจากที่ฟังทั้งหมดเจ็ดข้อผมรู้สึกว่า
อืม
ถ้าเราได้เรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราจะเรียนรู้ว่า เวลาที่คนอื่นมีความสุขมันไม่ได้ลดความสุขของเราลงฮะ
อืม
เวลาที่คนอื่นเก่งกว่าเรามันไม่ได้หมายความว่าเราเก่งน้อยลง
อืม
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 มันไม่เกี่ยวกันเลย
อืม
และจริงๆแล้วเราเพียงแค่ดูแลชีวิตเราให้ดี
อืม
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 แล้วก็ถ้ามันดีแล้ว ก็ดีใจกับมันได้ฉลองกับมันได้ยิ้มกับ
อืม
อืม
มันได้
อืม
แล้วก็เวลาที่คนอื่นเขามีชีวิตที่ดีก็ดีใจกับเขาได้ด้วยซ้ำ
อืม อืม อืม
อืม
ทำให้ผมนึกถึงบริษัทให้เช่ารถยนต์บริษัทหนึ่งอะที่เคยทำสโลแกนแล้วแบบโด่งดังในวงการโฆษณามาก
ว่า
คือเอ่อแคมเปญโฆษณาเขาคือเพราะเราเป็นบริษัทอันดับสอง เราจึงพยายาม
<chuckles> อา
กว่าบริษัทอันดับหนึ่ง
เออ
อา
คือถ้าเป็นบ้านเราเราอาจจะรู้สึกว่าถ้าเป็นอันดับสองอย่าเอามาโปรโมทเลยดีกว่า
เออเอามาพูดทำไมวะ
อืม
รอให้ได้ที่หนึ่งก่อนแต่ว่านั่นนะฮะอย่างที่เอว่าคือบางทีมีคนเก่งกว่าเรามันไม่ได้เป็นข้อเสียเสมอไปมันมัน
อะไรเงี้ย เอ อ
อืม
และทุกอย่างในโลกที่สองอาจจะมีความสุขกว่าที่หนึ่งก็ได้
อื
<laughs>
มใช่
ไม่แน่
ไม่เกรงเท่า
ครับ
ไม่แน่ไม่จำเป็นต้องไปเป็นที่หนึ่งก็ได้แต่ว่าหาเจอหนทางของตัวเอง
ใช่ใช่ ใช่ อืม
ขอบคุณคุณเอ๋มากครับขอบคุณคุณเทศด้วยครับขอบพระคุณ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เวลาหมดแล้วนะครับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับยุคเก้าสิบมันมีอะไรดีครับ
โอ้โฮ
โอ้ยุคคุณเลยอ่ะ
ทำไมใครๆชอบพูดถึง
โอ้โฮ มีนุกสุธิดากบสุวนันท์เจนนี่เทียนโพสุวรรณ <laughs> ผมว่ามันเป็นยุคสมัยที่ไม่เร็วมากไม่สะดวกมากเลยครับโอ้โฮผมนี่แบบสมัยจีบเพื่อนเนี่ยผมต่อแถวไอ้โทรศัพท์สาธารณะอะครับ
ผมเคยผมเคย
อย่างเวลาที่เราไปค่ายไป
แลกเหรียญ
แลกเหรียญอ่า
ต้องแลกเหรียญ
ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมผมจะรู้สึกอย่างนี้ครับผมรู้สึกว่าแต่ละยุคอะมันมีอะไรกับคนแต่ละยุค
อ๋อ
อืม
ไม่เหมือนกัน
อ่าอ่าอ่า
อือๆๆๆ
ถ้าพูดถึงดนตรีอย่างเงี้ยเก้าสิบมันก็จะแบบมันก็จะเนวาน่าอย่างเงี้ยพี่มันจะ Why Not
อ่า
อืมๆๆๆเออ
Seven แปดสิบมันจะใสๆกว่านั้นนะมันจะมันจะแบบอัศนีวสันต์
เออ แต่ผมว่าส่วนหนึ่งที่ยุค เก้าสิบ มันถูกพูดถึงเยอะอะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นยุคสุดท้ายแล้วก็ได้
อืม อืม
ก่อนดิจิทัลอะครับ